มาแล้ว หลายปานใดแล้วครับนี่
ขายเพิ่น 20 กว่าครับ
20 ปลาย เบิ่งงัว 20 ปลายเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพ่อบุญเย็น
ครับผม
สำบายดี
ครับ สำบายดีครับ
ครับ ได้หยังมาบ่ครับมื้อนี้
ครับ แม่กับลูกครับ
โคมลูกตัวผู้
ครับ
หลายปานใดแล้วพ่อนี่
เปิดไว้ 35 ครับ
35 ลูกที่สองหรือลูกที่สามหรือพ่อนี่ ลูกตัวที่สองหรือตัว
ตัวที่แรกครับ
ลูกแรกบ่
ครับ นี่สอง ตัวที่สองในท้อง
เอ้า มันแล้ว
ครับ
จักเดือนแล้วพ่อมัน
มันได้ 2 เดือนกว่าแล้วครับ
ใส่หยังมาเนาะ ใส่ตัวหรือใส่หลอด
ใส่ตัวครับ
ใส่ตัวเนาะ
ตัวนั้นก็ใส่ตัวได้ลูกแรกเพิ่นนั่น
ครับ เอา ทรงลูกงามครับ ลูกตัวผู้หล่อๆ ครับ แม่กับมันประมาณ 2 เดือนว่าซั่น สมตัว เอาเข้าไปไว้เฮ็ดสังเกตสัตว์ก็ได้ครับ ตัวผู้นี่ แม่สูงประมาณ 138 140 บวกลบครับ เครื่องดำ เปิดอยู่เท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไว้ 35 ครับผม
35
ครับ
คุยได้อยู่เนาะพ่อเนาะ ต่อได้อยู่
คุยได้ครับ คุยได้ครับ
อ่ะ เบอร์โทรจักบาทนะพ่อ
085
085
696
696
6627
6627
ครับผม
พ่อบุญเย็นเนาะ
ครับ
ครับผม
ทางภูสะข้ามครับ
ครับ วานรนิวาส
ครับผม
มีคมเดียวเนาะ
ครับ คมเดียวครับ
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อ
ครับ
อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม ลูกแรกครับ ทั้งนอกนี่ลูกตัวผู้ ในท้องประมาณ 2 เดือนแล้ว เอาพี่น้องไปลุ้นเอาครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันตรวจเด้อพี่น้อง มา มา มาออกโทรทัศน์ พ่อใหญ่หลงคนดัง สวัสดีครับผม แม่มาน แม่มานบ่ติพ่อหลง มานจักเดือนแล้ว
ว่าใกล้จะออกกันนี่
ใกล้คลอด อีกประมาณพอเดือนบ่สิคลอด
ว่าอีกแค่อาทิตย์นี้ละ
อีกอาทิตย์เดียว โอ้ย ฟ้าวตัวสั่นนี่ ปลูกผักอีเลิศบ่ทันแล้วพี่น้อง ครับ รุ่นตัวผู้ตัวแม่ครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง สมยังมาเนาะครับเนาะ ในท้องเพิ่น สมตัวเนาะ ลูกที่ใดเพิ่น ลูกที่สามบ่ ตัวต่อไป ครับ สูงสิประมาณ 140 ครับพี่น้อง บวกลบ เปิดเท่าใดพ่อหลงแม่มาน
26,500
26,500 โอ้ จะแม่นพอฟังพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากไปสม
ครับ
ครับผม มีตัวเดียวบ่พ่อมื้อนี้
ครับ มาตัวเดียว
26,500 อ่ะ เบอร์โทรครับผม
082
082
556
556
3400
3400
ครับ
พ่อหลงงัวงามสว่างแดนดิน เอา ผู้ใดอยากได้แม่มานเนาะ ครับผม เอา ฝากพี่น้องครับ โอ้ แม่มานอีกตัวหนึ่ง เอา โอ้ คือมีแต่แม่มานแท้เนาะ ตัวนี้คลอดเดือนสิงหา อีกจักเดือนเหรอ เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา เอาอีกประมาณ 4 เดือน <coughs> ใส่หยังมาครับตัวนี้ ทับหยัง
สมโตครับ
สมโตเนาะ ออกเล่ครับตัวนี้ อ่ะ สูงสิประมาณ 135 ครับ แม่มาน
1,500 บาทเด้อ
เปิดเท่าไหร่ก่อ
18,500
โอ้ หลักหมื่นพี่น้อง แม่มานเด้อพี่น้องนี่
ประกันให้พร้อมเด้อครับ
ประกันมานเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง
ประกันทุกกันถอนพร้อม
ประกันตำหนิทุกอย่าง ประกันมานพร้อม เปิดอยู่
18,500 บาท
18,500 มองเอาบ่ครับ หรือคุยได้อยู่นี่
ก็คุยได้จักหน่อย
อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
087
087
860
860
7727
7727
ครับ พ่อสายัณ
ทางสว่างนี่เนาะ
ครับ ครับ
มีแม่เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ก็มีแม่นางน้อยแม่นึงซื้อแม่นึง
ปล่อยต่อบ่ตัวนี้
ปล่อยต่ออยู่ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดไหม
11,000 บาทครับ
11
ครับ
หม่องฮ้องคือกัน คุยได้อยู่คือเก่า
คุยได้คือเก่า
ครับ ตัวนี้สูงอยู่สิประมาณ 115 ครับพี่น้อง แม่นางแดงๆ ครับ เครื่องดำ
นิ่งดีครับ
ฮู้เนาะ 11 ครับพี่น้อง ประกันตำหนิให้คือกัน
ครับ
งัวเลี้ยงครับพี่น้อง
งัวเถิกงัวมันก็เปลี่ยนได้เป็นสองตัวแล้ว
ซื้อก็ได้ ขายก็ได้ แลกเปลี่ยนก็ได้
ก็ได้ครับ
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อสายัณ
ครับ ครับ
ครับผม อ่ะ พี่น้องครับ นี่ครับ ฮ้อยชัย หมานไปครับมื้อนี้
ไปขายสองตัว
โอ้ งัวเนี่ย
เถิกใหญ่มื้อวันอาทิตย์นั่นล่ะ
ฮะ
เถิกใหญ่มื้อวันอาทิตย์น่ะ
อันสายสีโหดๆ นะบ่
ขาย 29 หนึ่งนะ
โอ้ เอามา 25 ขาย 29 ได้อยู่เนาะ ครับ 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 เอา หมานแล้ว ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่ ลูกตัวผู้บ่
แค่คู่เดียว
ลูกแรก
ครับ 2 ปีปลาย
ครับ ตัวนี้บ่เห็นเจ้าของมันพี่น้อง งัวงาม ลูกตัวผู้ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของ ฮ้อยชัยเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ 50,000
เพิ่นว่า 50,000
ครับ
ผู้ใดเจ้าของเห็นบ่เห็นจังมื้อเช้า
ครับ อ่ะ เดี๋ยวจังสิมาเลาะเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ทักทายฮ้อยชัยเพิ่นหมานแล้ว ว่าซั่นว่าหัวยุ่มๆ มื้อนี้
ตัวนี้ออกขายแล้ว
ตัวนี้หมานแล้ว
หมานแล้ว
เท่าใดล่ะครับ ได้หลายปานใดล่ะตัว
19
19 เนาะ อ๋อ 20,000 ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง งัวผู้ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
แม่แยกลูก
ครับ เป็นยังไงครับ อันมานหรือท้องว่างตัวนี้
เขาก็ว่ามันม่านเลย
ฮะ
เขาก็ว่ามันม่านเลย
เจ้าของเก่า
แม่น
เพราะว่าม่านแล้วจักเดือนเนาะ ประมาณ
3 ได้ 4 เดือน
3-4 เดือน บ่ทันตรวจเนาะ
บ่ทันตรวจแต่ว่าเจ้าของเขาบอกว่า
ครับ ครับ เขาก็ซื้อมา
เขาซื้อมา
สิประมาณลูกที่สามที่สี่นี่แหละตัวนี้ครับ
ลูกสามตัว
ลูกสามเนาะ
แม่น
ครับ ใหญ่เลิกครับตัวนี้ สูงก็สิประมาณเกือบ 140 อยู่พี่น้อง ว่ามันเลิกครับ เหลียวเบิ่งครับ เหลียวเบิ่งคือจังบ่สูงปานใดครับ เปิดอยู่เท่าใด
เปิด 26,500
26,500
แม่น
ผู้ใดเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ เบอร์โทรหนะครับผม
062
062
11
11
78407
74807
ครับ
หอยไลสว่างแดนดิน
ครับ
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับ หอยไล มานไปแล้วตัวหนึง
ครับ
ครับ เอาเบิ่งงัวงามที่นี่
งามครับ งัวงาม
งัวงาม
แม่นางบ่ครับ หรือจังใดตัวนี้
แม่นาง แม่นาง
แม่นาง แดงจึ่งขึ่ง สูง 145 อยู่มั้งพี่น้อง ครับ 145 อาจจะบวกพร้อมแล้วพี่น้องนี่ สีแดงดีครับ ออกทรง เป็นทรงงัวหูจังหน่อยครับตัวนี้พี่น้อง ได้โครงสร้างครับ ได้โครงสร้างกับสีตัวนี้ ไอตอนนี้ทับสมไปเนาะ
ยัง ยัง ยัง
พี่น้องเอาไปสมเอาเนาะ มักหลอดมักตัวกะแล้วแต่พี่น้องครับ โอ้ เล็บสวยครับแม่นี่ เครื่องดำ หูดำ แข้งดำ โบด โบดครับ โบดครบเครื่องแล้ว เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 27,500 ครับผม
27,500 อ๋อ
ต่อรองได้ครับ
ครับ ออกสไตล์งัวงามอยู่เปิด แต่ว่าเปิดมา 27,500 ครับ ถือว่าพอฟังครับพี่น้อง คุยได้อยู่เนาะ
คุยได้คุยได้
ต่อได้ อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
098
098
373
373
1879 ครับผม
1879
ห้อยเล่ครับผม
ห้อยเล่
ดอนเขืองครับ
ดอนเขืองสว่างแดนดิน
ครับผม
มีแม่เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่เดียวครับ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับห้อยเล่ ครับผม สวัสดีครับพ่อสน ได้หยังมาครับมื้อนี้ งัวงาม
ครับ งัวแม่สาว
แม่นางหัวโล้นครับ สูง 440 บวกครับตัวนี้ ครับ ทับสมไปพ่อสน
มันเลียพุง มันเลียพุงเขาดีไหม
ไอ้ทับสมหรือบ่พ่อสน
ยังบ่ทันได้สม งัวแม่สาวอยู่
แม่นางเนาะ โอ้ อันแม่เพิ่นบ่ตัวนั้น
เออ แม่มัน
ครับ ประกันตำหนิให้เนาะพ่อสนเนาะ เอา ผู้ใดมักสายหัวโล้นๆ ครับพี่น้อง งัวบ่มีเขา โล้นธรรมชาติครับนี่พี่น้อง แข้งขาใหญ่ครับ เล็บสวยพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ หัวโล้นๆ แม่นาง ผู้ใดอยากได้เอาเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก
แข้งขาใหญ่
ครับ แข้งขาใหญ่ โครงสร้างดีครับ ไอ้เปิดเท่าใดพ่อสน
23
23
เออ 23
โอ้ งัวงามเปิดมาพี่น้องเอ้ย 23 มองเอาบ่พ่อ
ต่อรองได้เล็กน้อย
คุยได้อีกอยู่
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรหน่อยพ่อ
084
084
788
788
2341
2341
พ่อสน
พ่อสนทั้งกุลคำเนาะครับเนาะ
วานอน วานอน
อ่ะ ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อสน ฝากงัวงามพ่อสนครับ หางสุดยอดครับตัวนี้ หางเกือบลากดินครับ เครื่องดำพี่น้อง อ่ะ ฝากไว้ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับ สนามนี่พี่น้องเพิ่นเปิดทำการ มื้อนี้เป็นวันอังคารครับพี่น้อง วันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 ครับผม โอ้ งัวกับเข้าหลายคือเก่าครับพี่น้อง จักมาแต่ไส พี่น้องเฮาก็รู้สึกว่าปล่อยออกขายออกหลายครับช่วงนี้ เป็นนาลงไฮ่ลงนา ได้หยังมาบ่เท่
โอ้ย เพิ่นขายงัวแม่ลูกเพิ่นครับ
ครับ ขายแล้ว
ครับ
พ่อใหญ่ทมมาอยู่บ่
อีพ่อเพิ่นบ่มา เพิ่นบ่มีงัวมาครับ
ครับผม เอา ทักทายห้อยเท่ครับพี่น้อง ลูกชายห้อยทม พี่น้องเฮารู้สึกว่าสิขายงัวออกหลายครับช่วงนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่งงัวหลายครับ อาจจะเป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายแหละพี่น้อง ลงไฮ่ลงนาอีกแล้วพี่น้อง ปั๊บแป๊บคราวเดียวสิลงนาอีกแล้วกะ มันก็มีค่าใช้จ่ายแหละพี่น้อง ครับ อ่ะ เบิ่งหางใหญ่เพิ่นพี่น้อง หางใหญ่จากทางอุดร ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ ลูกแรกลูกตัวผู้ โอ้ เหลี่ยมใสครับตัวนี้ เหลี่ยมมองๆ เปิดอยู่ 25,000 เครื่องดำ แม่ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ สูงก็สิประมาณ 127 28 นี่แหละแม่เพิ่นนี่ 25 ครับ ลูกแรก เอ้า เป็นตาเลี้ยงครับ งัวใส งัวใหม่
อันนี้เปิดไป 17
17 แม่นาง สูงก็สิประมาณ 130 ครับตัวนี้พี่น้อง เครื่องดำบ่ครับตัวนี้
ครับ ดำดีอยู่เลย
เครื่องดำอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นไปยืนบังกันอยู่ครับ งัวแน่น งัวเพิ่นหลายครับ หางใหญ่เพิ่น เปิดอยู่เท่าใดครับตัวนี้
17
17 คุยได้เนาะครับเนาะ ต่อได้ อ่ะ แม่พันธุ์แม่บอกครับ นางน้อย
21 ครับ
ฮะ ตัวนี้เป็น
แม่สาวครับ
แม่นาง เครื่องอมครับพี่น้อง บ่ทับมันสมนะครับเนาะ
ครับ
สูงก็สิประมาณ 140 อยู่ครับพี่น้องตัวนี้ แข้งขาบางใหญ่ครับตัวนี้ สาวปลาย อ่ะ
เปิดไป 25
ผมนี่ลูกตัวผู้คือกัน
ตัวผู้คือกันครับ
ทรงลูกแดงครับ ลูกแดงครึ่งๆ สิประมาณลูกที่สองบ่ครับ หรือลูกแรกตัวนี้
ประมาณลูกแรกแหละครับ เพราะว่ามันหนุ่มๆ อยู่
ครับ สูงก็สิประมาณ 135 บวกครับตัวนี้ เปิดอยู่เท่าใดครับ
25
25 เนาะ ลูกคุณย่างไปพุ้นแล้วพี่น้อง
ครับ แล้วก็ลูกนี่ก็จะเปิดไป 40,000 ครับ
ลูกตัวแม่
แม่น
โคมลูกตัวแม่ สิประมาณลูกแรกหรือลูกสองนี่แหละพี่น้อง โอ้
ท้องแล้ว
แม่กับมานพร้อม
แม่น
ตัวท้องแล้ว
ตัวท้องแล้วครับ 6 เดือนแล้ว
ประกันเนาะ
ประกันครับ
ชุดสองได้สาม
ครับ
สมหยังมาครับในท้องเพิ่นตัวนี้
สมโตครับ
สมโตเนาะ
แม่นครับ
ประกันมานให้แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 140 ครับ บวกลบ
ครับ เปิดไป เครื่องดำ 40,000 ครับ
40,000
ครับ ลูกตัวเมีย
โอ้ ลูกงามครับตัวนี้ อ่ะ ลูกตัวเมีย ใส่เมาครับ ลูกตัวเมีย 40,000
ครับ
ต่อได้เนาะ
ครับ ต่อได้เบิด
ครับผม
ครับ พวกหนึ่ง พวกนี้เปิดไป 23,500
ลูกตัวเมีย แม่หัวโล้นครับ 23,500
ครับ สูง 140
แม่สูง 140 บวกครับตัวนี้ นี่เบิ่งลูกครับ ลูกแดงจึ่งครึ่งครับตัวนี้ 23,500 เอาผู้ใดมักสายหัวโล้นมาจัดตัวนี้ครับ
เปิดไป 27,000 ครับ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
สาวเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไป 27
27 แม่โครงสร้างใหญ่เนาะ สิประมาณลูกที่สามนี่แหละตัวนี้พี่น้อง ลูกตัวแม่
ราคา 4-5 หมื่นมาก่อนนะครับ
ครับ เท่าไหร่ก็ครับผมนี่
ผมนี่เปิดไว้ 27,500
27,500 อ่ะ ได้ลูกตัวแม่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ 22 ครับ
อ่ะ ด้านหลังผมขออนุญาตหมุนกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย หางลากดินครับตัวนี้ เป็นสถานะเป็นจังไดครับแม่นี่
สถานะว่าตีเปรี้ยวครับ ท้องว่างรถ
แม่ท้องว่างเนาะ ครับ อ่ะ เป็นแม่แยกลูก
ครับ แยกลูกออก
สูงก็สิประมาณ 137 38 นี่แหละ
ครับ เปิดไป 22 ครับ
22 อ่ะ หัวหลัก 20 ปลายครับพี่น้อง
เหลือเท่านี้แหละครับมื้อนี้
ครับ หมานแน่บ่ครับมื้อนี้
ก็ได้ขายไปเนี่ยสองสามตัวเลย
โอ้ งัวเลี้ยงบ่ครับ
ครับ ไปขายแต่งัวเลี้ยง
ครับ อ่ะ เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรก็ 083
083
131
131
8275 ครับ
8275
ครับผม
ห้อยรัดเนาะ
ครับ
ทาง
ครับ สวัสดีครับ หนองหาน
หนองหาน อุดรธานี จัดมาหลายตัว
ครับ
อาจสิไล่บ่เบิดพี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม
ครับ ครับ
ฝากหางใหญ่เพิ่นพี่น้อง งัวเพิ่นหลายครับ บางเทื่อมันสิเบิ่งรายละเอียดอาจจะบ่ชัดปานใด พี่น้องก็โทรคุยกับเพิ่นเบิ่ง เบิ่งห้อยไพรัตครับ เพิ่นจัดงัวเลี้ยงแหลมๆ มาฝากพี่น้องครับ ลูกตัวเมีย ลูกแรกหรือลูกสองห้อยไพรัต
ลูกตัวสองครับ
ลูกสองเนาะ ทั้งนั้น ลูกตัวแม่ แม่นี่สูงประมาณ 140 ครับพี่น้อง ตัวนี้ แข้งขาดี
ดี ดี ดี
ครับ บ่มีขาทกขาถอน
ครับ
อ๋อ งัวเลี้ยงครับพี่น้อง อ่ะ เล็บกะใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง เอายังดีๆล่ะอย่ามาขาทกให้พี่น้องเพิ่นเห็นเด้ <laughs> เรียบร้อยเด้ ประกันตำนี้ให้
ครับ
แข้งขา
เออ
ลูกตัวเมียได้จักเดือนละลูกตัวแม่เพิ่น
ลูกได้6 เดือน
6 เดือนแม่เป็นจังไดครับตอนนี้
บ่ทันได้สมครับ
ท้องว่างเนาะครับเอา พี่น้องเอาไปซ้อมไปสมเบา ว่าเป็นยางจอยครับพี่น้องทั้งแม่เพิ่นนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ อีกจังน้อยก็สิขึ้นดอกพี่น้องนี่ เปิดอยู่เท่าใดห้อยพลัด
28,000ครับ
28โอ้ยจะเป็นพอฟังคักพี่น้องเอ้ยมองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่
ต่อได้ครับ
อ่ะคุยได้อยู่เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
062
062
995
995
3590
3590ห้อยไพรัตเจริญศิลป์เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆห้อยไพรัตมีคมเดียวเนาะครับเนาะมื้อนี้
ครับขายเบิดแล้วครับ
อ๋อหมันแล้วมื้อนี้ อ๋อเหลือโอมลูกตัวแม่ให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ28ผู้ใดต่อได้ครับพี่น้องอ๋อฝากไว้ครับผม เดี๋ยวไปโซ่ใส่เหรอ
เอาไปโซ่กับเสียรัดสู่กัน
โอ้หลายปานใดแล้วไฟพง
35ครับผมซื้อ
โอ้ลูกตัวแม่ครับ
แม่ก็สมอีกเรื่องว่านา
มันซื้อนำเจ้าบ่
เขาตัวครับ
ฮะ
ผมขายแล้วเสียด
เอาน้ำ
เออ
35 500นี่ ซื้ออะไรคนบ่เสียตัว
ยินบ่ห้อยพง ห้อยเนตรเพิ่นว่าซื้อ21หนึ่งว่าซั่น อ๋อห้อยกับห้อยเพิ่น ห้อยกับห้อยเพิ่นเว้าหยอกเว้าอำกันซื่อๆดอกพี่น้อง บ่ขึ้นง่ายดอกพี่น้องเอ้ยราคางัวก็ได้เบิ่งเพิ่นซื้อเพิ่นขายเพิ่น ปิดจ็อบกันอยู่นี่มีแต่สิถูกไปหน้าครับเบิ่งงัว พี่น้องเขาก็แฮงงัวแฮงถูกก็แฮงจำเป็นครับ บ่ว่า หาทุนลงไห้ลงนาจังน้อยเพราะว่าลูก หลานเปิดโรงเรียน มีแต่ไฟบังคับพี่น้องเอ้ย เอ๋อก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกัน วันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับทั้งสนามโคกเจริญเฮาพี่น้องสว่างแดนดินสกลนครครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ